สวัสดีค่ะจากกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานะคะ วันนี้นะคะกลุ่มงานเรานะคะก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการบริหารร่างกายนะคะ ซึ่งเป็นการบริหารร่างกายแบบมณีเวชนั่นเองค่ะ การบริหารร่างกายแบบมณีเวชเนี่ยเป็นการผสมผสานเกี่ยวกับองค์ความรู้เรื่องการแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็การแพทย์แผนจีน รวมถึงอินเดียนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันนะคะทั้งหมด แปด ท่านะคะ โดยทั้งหมด แปด ท่านี้นะคะ จะเป็นการบริหารในเรื่องของ เลือดลมนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองภายในร่างกายให้เกิดความสมดุลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าสวัสดีหรือท่ารำละคร ให้ยืนตรงเท้าขนานกันเป็นเลข สิบเอ็ด พนมมือผสานบริเวณกลางอก ให้มือพนมผสานกันแน่น และให้ข้อมืองอตั้งฉากกับแขน กดแน่นพอสมควร มือทั้งสองอยู่ห่างจากหน้าอกเล็กน้อย หายใจเข้าช้าๆ จากนั้นประสานนิ้วมือทั้งสองข้าง และดันมือทั้งสองข้างลงตรงๆ จนข้อศอกตรงทั้งสองข้างพร้อมกับหายใจออกช้าๆ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะโดยไม่งอข้อศอก ยกให้สูงที่สุดพร้อมกับตามองตามมือและหายใจเข้าช้าๆให้เต็มปอด แยกมือทั้งสองข้างออกจากกัน ให้ข้อมือแอ่นออก เก้าสิบ องศา คล้ายท่ารำละคร และผายมือทั้งสองไปด้านหลังเท่าที่จะทำได้พร้อมหายใจออกช้าๆ ลดแขนลงมาจนแนบกับลำตัวโดยไม่งอข้อศอก จบท่าที่หนึ่งให้ทำซ้ำสามครั้ง ท่านี้ลดอาการปวด ต้นคอ ปวดไหล่ และปวดศีรษะ ท่าที่สอง ท่าโม้แป้ง เริ่มด้วยการกำมือทั้งสอง ตั้งตรงคล้ายกับจับท่อนไม้ที่ตั้งฉากกับพื้น ข้อมือทั้งสองแอ่นออกเล็กน้อย ยกมือสูงระดับไหล่ มือทั้งสองข้างห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือ พร้อมกับหายใจเข้าช้าๆ ดันมือทั้งสองไปข้างหน้า ตรงๆ และหายใจออกช้าๆ เมื่อสุดแขนให้กางแขนออกจนข้อศอกตึง พร้อมกับหายใจเข้าช้าๆ จากนั้นให้งอแขนและข้อศอกไปทางด้านหลัง พร้อมกับหายใจออกช้าๆ ให้มือและแขนกลับมาอยู่ในท่าเริ่มต้นใหม่ นับเป็นหนึ่งเซต จบท่าที่สองให้ทำซ้ำสามครั้ง ท่านี้แก้อาการไหล่ติด ข้อศอกติดและนิ้วล็อก ท่าที่สาม ท่าถอดเสื้อ กำมือแล้วยกแขนระดับอกให้แขนซ้ายอยู่ด้านนอก จากนั้นยกแขนขึ้นเทินศีรษะให้แขนขนานกัน ชูแขนจนหลังมือชนกัน กางแขนไปด้านหลังพร้อมปลายนิ้วชี้ชี้ลงพื้น ลดลงจนแขนแนบลำตัวโดยไม่งอข้อศอก จบท่าที่สาม ทำแขนสลับซ้ายและขวาให้อยู่หน้าสลับกัน ท่านี้ลดอาการปวดต้นคอและวิงเวียนศีรษะ ท่าที่สี่ ท่าหมุนแขนหรือท่ากรรเชียง เริ่มจากการแบมือและชูแขนข้างขวา หมุนแขนเหยียดตึงไปทางด้านหลังไม่ให้ลำตัวบิดตาม ทำทีละข้างสลับกันไปข้างละสามครั้ง ท่านี้แก้อาการไหล่ติด ปวดข้อมือ ปวดต้นคอและปวดศีรษะ ท่าที่ห้า ท่าปล่อยพลัง ชูแขนทั้งสองข้างขึ้น จากนั้นดึงมือลงมาข้างอก พร้อมกับผลักศอกไปทางด้านหลัง พร้อมกับผลักมือไปทางด้านหน้าพร้อมกับหายใจออกแรงๆ คล้ายการปล่อยพลัง ท่านี้แก้อาการไหล่ติดและอาการปวดสะบักค่ะ ท่าที่หก ท่างู เริ่มจากการใช้ฝ่ามือยันพื้นเตียงระดับไหล่ เหยียดแขนสุดให้ข้อศอกตึง เงยหน้าให้มากที่สุด ปล่อยช่วงท้อง เอว และสะโพกให้ราบกับพื้น เพื่อให้หลังแอ่น ขาทั้งสองข้างเหยียดตามสบาย เท้าเรียบกับพื้น หายใจเข้าออกช้าๆ สองถึงสาม ครั้ง หรือนับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่เจ็ด ท่าแมว เริ่มด้วยการยกสะโพกให้สูงขึ้น แล้วเลื่อนไปทางส้นเท้า ฝ่ามือยันพื้นที่เดิมไม่ขยับฝ่ามือ ก้มศีรษะลง เหยียดแขนตึง หายใจเข้าออกช้าๆ สองถึงสาม ครั้ง หรือนับ หนึ่งถึงสิบ กดศีรษะให้ต่ำลงจนรู้สึกตึงบริเวณกระดูกสันหลังช่วงคอและไหล่ ท่าที่แปด ท่าเต่า เลื่อนสะโพกลงมาให้ก้นทับกับส้นเท้าหรือเท่าที่ทำได้ แขนยังเหยียดตึงเหมือนเดิมก้มศีรษะ คอ หลัง ให้ต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ หายใจเข้าออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงสิบ เมื่อครบสามท่าให้ทำซ้ำใหม่กลับไปทำท่างู ท่าแมว และท่าเต่าให้ครบสามรอบ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่ากายบริหารทั้งหมด แปด ท่านะคะสำหรับคำแนะนำเบื้องต้นนะคะ ก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำนะคะ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนทำท่ากายบริหารค่ะ โดยเรานะคะจะปฏิบัติเช้าและเย็นท่าละ สามถึงห้า ครั้งค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะสามารถช่วยปรับสมดุลโครงสร้างภายในร่างกายให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงได้แล้วค่ะ อย่าลืมไปทำตามนะคะ